ก็ ถึงได้ทางกองพลทหารม้าที่2ได้มอบหมายให้ทางกรมตัวแทนของกองทัพบกได้มามอบ สิ่งของให้พี่น้องในชุมชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปชั่วระยะหนึ่งครับเรียนเชิญท่านมามอบสิ่งของให้กับพี่น้องในชุมชนเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ
4นางสาวสุภาพรสุขพลอย
ลูกครับ รับด้วยกันนะครับครับ
8นางสาวกนิกาปลั่งกลาง 11นายสุชาติฟักกล่อง
แทน ของกองทัพบกโดยกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์นะครับเสีย จากเพลิงไหม้เมื่อเช้านี้นะครับ สำหรับเรื่องของการบรรเทาความทุกข์ร้อนนี่ก็เป็นภารกิจและเป็นหน้าที่ของทางกองทัพบกและทางหน่วยทหารเองที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบที่จะต้องเข้ามาดูแล ประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนครับโดยเฉพาะเรื่องของความทุกข์ร้อนต่างๆครับหวังว่าในส่วนของของที่ ได้ มอบให้ คงจะช่วยบรรเทา ทุกข์ให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมในนามของกองทัพบกโดยกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ก็ขอขอบคุณ ชุมชนทุกท่านนะครับที่ ได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้และก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับครอบครัวและ ชาวบ้านหรือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ที่ต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือ พวกเราและคนในชุมชนมาก จริงๆแล้วที่บอกว่าของจะน้อยแต่ว่าเหมือนมันเยอะสำหรับเราจริงๆเพราะว่าบางครอบครัวก็คือไม่เหลืออะไรเลย ไม่ได้อะไรออกมาเลย แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ว่ายังไม่มีใคร เจ็บหรือว่าตายในเหตุการณ์ครั้งนี้ ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือทุกอย่างที่มีให้ชุมชนคลองเตยของเราค่ะ
ขอเชิญ
ทางทหารก็จะประสานกับทางส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับยังไงก็จะดูแล อย่างต่อเนื่องให้ ความเดือดร้อนบรรเทาไปเรื่อยๆนะครับมีปัญหาอะไรก็ ให้บอกเลยนะครับในส่วนของหน่วยทหารก็จะช่วยประสานส่วนเกี่ยวข้องให้นะครับ ข้าวของ ครับ
สอนฝรั่งทำอาหารไทยด้วยที่โดนเยอะทั้งหมดแต่ว่าทางของหนูอ่ะกับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ก็แต่จะไหม้ทะลุไปถึง ซอยฝั่งนู้นเลย ด้านล่าง
ต้อง
9
ฝั่งโน้นนะคะทะลุมาฝั่งนี้เพราะมันเสานิดหน่อยแล้วข้างบนเดินมาหน่อยนึงเนี่ย
กี่ครอบครัว ลามมาถึง
จะมา
ด้านทางนี้
ก็ว่าเมื่อกี้เข้ามารอรับลงทะเบียนครับมารอ
ทางเขตอะไรเขาก็มาดูตาม
ครับทางเขตก็มาแล้วครับก็จะมีมูลนิธิ มีองค์กร 4-5 องค์กรมูลนิธิปอเต็กตึง ร่วมกตัญญูสภากาชาดไทย หน่วยแพทย์ที่ 41 หลายๆหน่วยงาน
หลายๆหน่วยงานก็ประสานนะฮะ 87ครับ
ครับผม ตกใจไหม
มี
ฮะ ตกใจไหม ใจ
ครับ
ธรรมดาบ้านเรา
คน
ครับครับครับ
มีอะไรแก้เก่งเหลือเกิน ดีใจนะ
โอ้คุณลุงให้เราผมไปนะ
กันนะ
ไปศึกษากล้องเนี่ย